ครับน้อง
ฮะ
ให้ถามแน่
นี่ยัง
สิวอยู่หลังก็ขึ้นอีกแล้ว
เป็นยังก็ขึ้น
เออ
ว่ามันเงียนอีกแล้ว
ลุยลุย
กันว่าว่าโมกูได้เหรอเนี่ยนี่
ของขาด
ดาวา
อีสัตว์
อาพูนี่นี่เรื่องราคาแรงเบิดปี
แมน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 เอี่ยมแมนแมน แมนแมน
ว่าดักหัวบ่เจ้า
เอาอีก แม่ลงคุบแม่นะลูกคุบลงหันว่ามีอะไรเปลี่ยนหรอเด้แม่นั่น
กูหรือมึงบอกดีๆ โอ๊ยมึงอยากขึ้นรับไทยเก่งไหน ตั้งใจว่าแขนออกกว้างๆ
นี่ที่เขาว่าน้ำไทยเก่งกันเป็นที่สิ
มันต้องเก่งเพราะต้องเก่ง เป็นเจ้าภาพเพราะต้องตกอกตกใจ
เออ
มา ถ้าเห็นอย่างไรเฮ็ด เอานั่งลงซาซา อ่า ให้กินพ่อย่ำนั่นนะลูกเด้อ
หาหา
เอาให้กินพ่อ
อีพ่อย่ำไหนเดี๋ยวนี้
เอาสิเฮ็ดอย่างนั้นก็ต้องมีบาทมีศีล
อ๋อ
เพราะมันสิลูกขึ้นในปีพ่อแม่ก็ต้องเบิ่งเซิร์ฟกันซะก่อน
อ๋อ
อ่า
โอ้ยกูสูบยากันมันสูบพักสูบแน่ เออ คือตอนละวันนี้แม่
คือพ่อละ
คือคือ
เออเอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำเด้อลูก
เออ
แล้วเอาไปใส่กับไป
เออ
แล้ว
ก้มลงตามๆ ก้มลงอีกลูกก้มลง
กบมาละกบ
ก้ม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 ลงอีกก้มลง
กบ
ก้มลงก้ม เออ
เออกบลงละเอากบ เอา ก
โอ้
บ
ตายละ
เอา อีห้าขวบไง
ตายจะรอกันเธอเห็นหีมาดิ
ใส่ละขัวอีหยังข้าวเหนียวเอามาแม่สูข้าวเหนียว
เอามาหยัง
เอากินข้าวขัวลาบพ่อหนา
ลาบด้วยใส่
แล้วใบอีห้าขัว
อ่ามึงก็อีสันดานกูติฟ้อนเกี่ยวหมอลำเนอพุ่นน่ะ
เออ
พูดมึงไปยุพุ่นน่ะไปพุ่น
ออกมาออกมา
ไม่ใส่ละ
แพ้ว
ทุ่มขี่เราฮะ
ให้ถามแน่
นี่ยัง
สิวอยู่หลังก็ขึ้นอีกแล้ว
เป็นยังก็ขึ้น
เออ
ว่ามันเงียนอีกแล้ว
ลุยลุย
กันว่าว่าโมกูได้เหรอเนี่ยนี่
ของขาด
ดาวา
อีสัตว์
รุ่นนี้บ่เป็นสิวเงียน
สิวหยัง
สิวเงียน หลายหลาย
เนี่ยแม่มึงไม่ผัวมันเป็นโคตรแม่มันอย่างกูอยากรู้อยู่อ่านมันไม่ปากกูอยากถามมันอยู่
ฮอร์โมนสาวสำหน่อยมันกำลังสิเป่งปัง
เออเออ
นี่
เออ
กูอยากเป็นอีฮอตเนี่ยเนาะ
เอาจังสี่แพ้วแพ้ว
ยังไง
สี่หาบัวให้นี่อีหนึ่งโสด
นี่ใส่
ไป
เอ็ม
โอ้
ขอโทษนะคะมาพระบาป
เยี่ยมยางแม่นแม่นยางแม่นแม่นที่ล่ะสิได้เป็นผัวพ่อหนา
ว้า
ก่อน
โอ้
อย่ามาหัวหน้าเอากลับอันผู้นี้เถอะ
ก็อยากจังสัน
ถ้าเอากลับผู้นี้นี่เรื่องของข้าแรง
แม่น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 เยี่ยมแม่นแม่น แม่นแม่น
ว่าหนักก็หัวบ่เต้า
เอาอีนี่คือบ่เก็บแม่น เอากระดาษฮอตฮอต
สีได้
หาพ่อหนาบ่กระดาษ
กูกูบอกไอ้นี่เอ็มมาเลย
กระดาษ เอายางมันแม่นหามากระดาษ
ครับผม
อื้อสูงก็ไม่ได้กินยา
สวัสดีครับน้อง
เอา
ไม่อยากพูด
สิวจังสีเศร้า
แล้วแม่มันจะเป็นกระโถสิวน่ะนะ
เออ
ไอ้ถ้าเกิดจะเป็นตลกอะไรสี่ผ้าบ้านคุณนะสิ มาอาจารย์นวัดี ว่าแถวบ้าน
รับสิ
กูคือตอนล่าเขาคอกใช่ปะ
ไปไป
เฮ้ เฮ้เฮ้ พี่
เอาไปสิมาดู
โอ้
โอ้
สิไปฟาดผู้ไหนบ้างหลังหัน
ไอ้คนว้อย
นี่ตาเดเด้เด้อยู่ข้างหลังหลังไปที่ ไอเดเด้นั่น
ผมต้องเฮ็ดน้ำหมดเลย
คาดตามลูกคาดตาม อะไร
ผมไม่ผู้ใดห้ามเลยเนาะ ผมไม่ผู้ใดห้ามบอลเลยไหม
สุกก็ว่าอ่างกูเลย
ถามให้กับให้มึงขึ้นไปสุดๆแล้วไปขาสั่นยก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 
เอาไปลูกมาดิ
มาได้แท้ มาได้แท้เบียร์แก้วเดียวมันเปลี่ยนได้ป่านนี้กี่คน
กูเมียเนาะ
เออจะจะได้เห็นรถบ้านเจ้าของหรอก
สุดยอดลูก
คิดแน่ เมียแม่แน่
กล้าว่าเนาะ
อันพวกเก่งๆพี่น้องกูลุกไปฟาดหน้าห้างเลยนี่
พัดพี่เอามาอีกแก้วนึง เอามาอีกแก้วนึงหน่อย
เดี๋ยวเอาให้นะครับ